สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้เจ้หงส์ด้วยนะคะ ทำข้าวเหนียวมูนนะคะ ว้าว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  มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเอ๋ย ข้าวเหนียวมูนหน้ามะม่วงก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าสังขยา หน้าปลาแห้ง แล้วแต่เราจะใส่หน้านะคะ มีข้าวเหนียวมูน ใบเตย ใบเตยเห็นไหมคะ ข้าวเหนียวมูนใบเตยนี่เตรียมนึ่งข้าวนะคะ อันนี้ใส่น้ำนะ ถังใส่น้ำแล้วก็มีผ้าคาด เดี๋ยวก็เอาไหขึ้นนะคะพี่น้องเอ้ย ก็จะมีข้าวเหนียวใบเตยนะคะ ใบเตย รูทสีชมพูนะคะ แล้วก็บีทรูท บีทรูท บีทรูทหัวก็คล้ายๆ หัวไชเท้านะ แต่เป็นสีชมพู บีทรูท สวย อร่อยด้วยนะคะ กินดิบก็ได้ บีทรูทจะเป็นสีออกแดงๆ ชมพูนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชัน ดอกอัญชันก็จะเป็นสีม่วงค่ะ นี่น้องเป็นคนทำนะคะ คนนี้ก็ขยันมากนะคะ ข้าวเหนียวมูน ลิ้มดำลงนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมเจ๊หงส์นะคะ ทุกคลิปทุกไลฟ์ที่ไม่ได้ทำไลฟ์สดเลยนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ย้ายร้านค่ะ ทำร้านใหม่นะคะ สดใสกว่าเดิ
แล้วก็ใส่ชุดสวยมาด้วยเมื่อวาน
ม อย่าลืมนึ่งแล้วนะคะ เอาผ้าขาวเทลงก่อนนะคะ รอซาวข้าวนะคะ ซาวข้าวเหนียว อันนี้กำลังข้าวเหนียวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลย ก็ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกๆ ท่าน ขอบคุณมากๆ เลยที่เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ นี่ หวดข้าวแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ ใส่กระจาดนะคะพี่น้อง ใส่กระจาด ใส่กระจาดไป ติ้ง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  ใส่กระจาด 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 โอเค นี่ล้างละเริ่มล้างละ
เดี๋ยวขายดีแกบอก
หลายไหนะคะวันหนึ่งนี่ประมาณ 3ไห
ชื่อใหม่เปลี่ยนร้านใหม่เผื่อขายดี
อืมเดี๋ยวต้องหาช่อดอกไม้ไว้ให้สักช่อสวยๆนะ
ค่ะ 3ไหใหญ่ ไห ใหญ่ๆ
แกบอก
นะคะ
ถ้าวันไหนบูม
ขอบคุณนะคะ นี่
ไม่ทันก็
เอาหิวน้ำต่อ
เอาลูกน้องได้นะบอก
ร้อนนะคะอยู่หน้าเตา
ออเดอร์เขาแหละ
ได้คนขยันอยู่ไหนก็ไม่อดไง
ได้แกบอก เดี๋ยวหาลูกน้อง
ตามอาจารย์เบียร์แหละ
กูไม่เอาคนอื่นเอาแต่มึงนี่แหละ
ตามอาจารย์เบียร์ตามอาจารย์
รู้ใจ
เองอยู่เอง
เบียร์พี่น้อง
อยู่ กูไม่ค่อยเหนื่อยแกบอก
นี่ละเทใส่แล้วนะคะพี่น้องเอ้ยเทใส่แล้วว้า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 วนี่
ทำแทนทุกอย่าง
เป็นไงใกล้เสร็จทีเอาผ้าขาวปิด ขาวปิด ฝาปิด ครกปิดให้มันแน่นๆนะคะ ครกปิดให้มันแน่นๆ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 ว้าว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 จุกูจุกูว้าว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  เป็นไงเป็นไง นั่นเสร็จแล้ว ทำต่อทำต่อ
ผมอยู่กับแกกี่ปีอ่ะ
นั่นนะคะ
3 ปี 4 ปีมั้ง
อืม
นี่คือ
เนาะ
ตั้งแต่ใหม่ๆอ่ะ
น้ำกะทินะน้ำกะทิ
ผมอยู่กับแกน่าจะ 3-4 ปีอยู่
ผสมเรียบร้อย
เอาง่ายๆ
น้ำกะทิเทเข้าไป
อยู่
นะคะ
ตั้งแต่ไม่มีอะไรจนมี
เทเข้าไปเทเข้าไ
อืม
เงิน
ป
พอได้เก็บ พอลืมตาอ้าปากได้อ่ะ
เหนื่อย พักก่อน
จ้า
ดื่มน้ำ
ไม่ว่างค่ะ
เฒ่าแก่มาเรียกบอก คนกะทิด้วยนะครับคนกะทิด้วยนะครับ คนกะทิคนกะทิ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะคะเจ๊หงไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ
แม่ ป่วยอยู่แม่ยังถามหาแกเลย ตอนผมกลับรอบแรกอ่ะ
อืม
แม่ยังถามเลยว่ามันเป็นทีมมันเป็นเอเท่าแก่เก่าเป็นไงบ้าง
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมาย
บอกว่าแกจะเลิกร้านนั้นแล้ว
นะคะ
ทำไมอ่ะมันเงียบมันขายไม่ดี แกก็ยังบอกเลยฝากความคิดถึง เอแกด้วย ขนาดนอนป่วยอยู่นะ
อืม
ผมก็ลืมวันนั้นน่ะลืมซื้อน้ำสลัดให้แกตอนแก เหมือนแรกๆ ซื้อไปสักครึ่งโลนี่ก็โอเคแล้ว
ผัวก็ไม่ไหวละอิม เดือนหน้ามีผ่าตัดอีก
ไอ้เจ๊
เฮียไง
เนี่ยไหน
เฮียชมพู่ไง
เป็นไร
ค่า
นะ
ค่า ตรงต่อมลูกหมากอะ บอกให้กินยาอะไรก็ไม่กินยาสมุนไพร
ระวัง ระวังอย่างเดียวพวกนี้นะ
ยาสมุนไพร
ไอ้พวกนี้ระวังอย่างเดียวกลัวมันเป็นก่อสารเป็นมะเร็ง
อืม ก็มีค่าอยู่ไง
อืม
มันยังไม่เต็มตัวไง
พวกนี้
ต้องผ่า
ระวังอย่างเดียวคือมะเร็งเลยพวกเนี้ย
อืม